สวัสดีครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับ วันนี้ ทอดปลาครับน้ำพริกปลาทูครับผม นี่ผักครับ ผักรวมมิตรครับทุกอย่างครับนี่ครับ ผักตำลึงผักมีหน่อไม้มีอะไรด้วยครับนั่นครับ นี่ครับหน่อไม้ครับ นี่หน่อไม้ครับจิ้มกับน้ำพริกพริกปลาทูครับผม กินข้าวด้วยกันนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่น้ำพริกปลาทูครับผมเนี่ยนี่ครับ นี่ครับ นี่สุดยอดเลยครับนี่ปลาทูครับ นี่ข้าวครับผม อือหืออร่อยครับ กินข้าวด้วยกันนะครับ นี่ปลาดุกครับ ปลาดุกจิ้มกับน้ำพริกครับนี่นี่ครับน้ำพริกน้ำพริกครับโอ้อร่อยมากครับเนี่ย ปลาดุกจิ้มกับน้ำพริกครับโอ้สุดๆครับ กินด้วยกันนะครับเพื่อนๆนี่ครับนี่ครับนี่ครับปลาดุกครับ อือหือสุดยอดครับ ผักมีทุกชนิดครับผักมีครับ นี่ครับผักครับ นี่ครับ ผักจิ้มกับน้ำพริกครับพริกปลาทูครับผมนี่นี่พริกปลาทูครับ นี่ครับกินมือนี่ครับกินแบบนี้ลูกทุ่งดีครับ กินข้าวครับข้าวผม กินด้วยกันนะครับพี่น้อง นี่ครับกินกับ กินกับปลาดุกครับผมปลาดุกครับนี่ปลาดุกครับนี่ ปลาดุกทอดครับผมกินกับน้ำพริกน้ำพริกนี่ครับเปรี้ยวนี่ครับโอ้อร่อยมากครับนี่ น้ำจิ้มสุดยอดครับนี่ครับนี่ครับ ปลาดุกทอดนี่พริกปลาทูครับ หืม อร่อยมากครับ กินด้วยกันนะครับ เพื่อนๆนี่ข้าวครับผม กินด้วยมือนี่อร่อยมากครับ กินแบบลูกทุ่งครับผม นี่ครับ อันนี้ อันนี้ก็ผักครับผม ผักครับนี่ผักครับนี่ครับ กินกับน้ำพริกปลาทูเนี่ยครับโอ้ยอร่อยมากครับเนี่ย ครับ ดอกฟักทองครับผม ครับ อันนี้มะเขือครับเขือต้มครับกินกับน้ำพริกอร่อยมากครับครับ ครับ นี่ครับ ผักตำลึงครับผม นี่กินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับผมทุกวันนี้ เออมันต้องเลือกกินครับเลือกกินอดตายครับผม อันนี้ผักผักขมครับนี่ผักขมครับนี่ ผักขมกินกับน้ำพริกปลาทูครับ ขยันไม่อดครับนี่ครับเอ่อทำงาน ทุกวันนี้โรคภัยไข้เจ็บมันเยอะ เราต้องทำมาหากิน กินไปเถอะพี่น้องเอ้ย ไม่รู้ ไม่รู้จะเจ็บป่วยไข้วันไหนไม่รู้กินให้อิ่มเลยนี่อยากสนุกก็สนุกไปอยาก อยาก เออ นี่ครับอยากกินก็กินไปนี่ครับนี่สุดยอดของอาหารอีสานบ้านเราครับ ครับ อย่าไปซีเรียสกับการทำงานครับผม ทุกวันนี้ โรคภัยเจ็บเยอะครับหมาเฮงไม่ไม่ซีเรียส ครับจะทำอะไรอยากกินอะไรก็ทำเองครับนี่ครับทุกวันนี้มีแต่โรคภัยเจ็บเยอะ เออเราจะไปซีเรียสกับงานการไม่ได้สำเร็จไม่สำเร็จก็แล้วแต่ก็แล้วแล้วแต่ครับนี่ครับ ทำไปทำให้ดีที่สุดเออครับ ทำให้ดีที่สุดครับ อย่าไปซีเรียสครับ ได้คือได้ไม่ได้ก็ไม่ได้แค่นั้นแหละครับ อืมนี่ครับกินข้าวด้วยกันนะครับ อันนี้ ปลาช่อนทอดครับผมกินกับน้ำพริกน้ำพริกตัวนี้ครับนี่อู้อร่อยมากครับ พี่น้องเอ้ยมาเองอยู่คนเดียวอยากกินอะไรก็ ก็กินครับอยากทำอะไรก็ทำครับนี่คือ เราไม่ต้องไปซีเรียส ในเรื่องการงานอยากลำก็ลำอยากสนุกก็สนุก ทำไปเถอะเนี่ยชีวิตเราก็มีแค่นี้แหละครับ นี่ครับกินไปเลยครับ กินเพื่ออยู่ไม่อยู่เพื่อกินครับ ทำอะไรก็ทำเลยพี่น้องเอ้ย อยากจะ อยากสำเร็จก็ทำไปเถอะอ่า เอ ไอ ก็จะมองเห็นเองนะครับหมาเองยังไม่สำเร็จเลย ติดติดหกหมื่นนาทีครับผมนี่ครับติดหกหมื่นนาทีครับวันนี้ ติดหกหมื่นนาทีตัวเดียวครับผม ทำอะไรก็ยังไม่สำเร็จเหมือนกันครับแต่ก็จะสู้ต่อไปครับผมเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามเพจหมาเฮงครับ ขอบคุณมากครับอ่า มีอะไรก็ช่วยกันครับหมาเฮงก็จะพยายามช่วยเพื่อนเหมือนกันครับนี่ครับกินข้าวด้วยกันนะครับพี่น้องนี่ครับกินกับน้ำพริกปลาทูครับนี่ครับ ง่ายๆกินง่ายๆครับไม่ต้องไปซีเรียสอยากกินอะไรก็ทำเอาครับ อืมคนเราถ้าไปซีเรียสมาก มันก็จะทุกข์ครับทุกข์ครับ คิดคิดมากแล้วก็เครียดครับ ไอเราไม่ต้องไปซีเรียสเราอยากกินอะไรก็ทำอยากสนุกก็เอาเลยครับอยากฟ้อนรำทำเพลงทำเลยครับพี่น้องเอ้ยอย่าไปซีเรียส ทำแล้วมีความสุขก็เอาแล้วครับทุกวันนี้โรคภัยเจ็บเยอะมากครับ เดินไปไหนก็มีหมดนะครับเพราะว่าเพราะว่าโควิด เนี่ยเนี่ยครับ นี่อยากจะกินอะไรก็กินเลยครับพี่น้องอยากจะสนุกก็สนุกเลยครับหมาเฮงปล่อยวางครับแต่ไม่บวชครับ นี่ครับนี่ครับขอบคุณมากครับที่ตามเพจหมาเฮงครับผักเยอะแยะเลยครับต้มกินให้อิ่ม ครับขอบคุณมากครับกินข้าวด้วยกันนะครับเพื่อนๆนี่ครับ อร่อยที่สุดในโลกครับ เนี่ยอยู่คนเดียวทั้งแบบข้าวกินอยากกินปลาทอดอยากกินน้ำพริกปลาทูก็ทำเองครับ อยากกินลาบกินก้อยก็ทำเองครับเพื่อนๆอ่าอยากกินก็ทำเองนะจ๊ะครับขอบคุณนะครับที่มามาติดตามมหาเฮงครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ